จะพบได้ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรค สำหรับคุณที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีผมแนะนำว่าคุณควรจะพักผ่อนนะครับหรือพบปะผู้คนให้มากขึ้นโดยเฉพาะถ้ามีโอกาสให้พักผ่อนใกล้น้ำบ้างอย่างเช่นริมทะเลทะเลสาบหรือแม่น้ำลำคลองที่เป็นสายใหญ่จะทำให้ภาวะจิตใจหรือสถานการณ์ที่คุณเป็นมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นมา จะพบว่าสถานการณ์ต่างๆช่วงนี้มีโอกาสจะได้พบปะผู้คนกับคนรอบข้างมากขึ้นโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมกับคนรอบข้างมากขึ้นสำหรับเพื่อนๆจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความคิดความอ่านหรือมีเหตุผลกันมากขึ้นแต่ในทำนองเดียวกันแต่ละคนมีโลกส่วนตัวสูงมีโอกาสพบปะสังสรรค์กันเนี่ยน้อยลงนะครับสำหรับในเรื่องของการเรียนช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่าจะมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนมากขึ้น แต่ในทำนองเดียวกันต้องการที่จะให้น้องหันมาสนใจในเรื่องของการเรียนด้วยตัวของตัวเองมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจิตใจของเราเนี่ยจะให้ความสำคัญในเรื่องอื่นมากกว่าการเรียน ช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์การเงินของคุณเองเนี่ยยังไม่ค่อยจะดีนะ มีโอกาสเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่ในทำนองเดียวกันมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณที่จะเริ่มต้นหากต้องการที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองหรือมองแผนการในเรื่องของการหารายได้ในส่วนอื่นๆเพิ่มมากขึ้นเป็นโอกาสที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาหลายทางสำหรับในเรื่องของการทำงานช่วงนี้เนี่ยการทำงานของคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโปรเจกต์เยอะนะครับจนบางครั้งบางคราวเนี่ยจะหาโอกาสโฟกัสไปที่งานใดงานหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยยังไม่ได้ผมแนะนำว่าให้คุณมองหาในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นจุดโฟกัสนะครับแล้วทุ่มเทมันให้เต็มที่ผลงานที่ดีก็จะตามมาเช่นเดียวกัน ช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะให้ความใส่ใจหรือให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากขึ้นกว่าที่เป็นมาผมอยากจะแนะนำว่าให้คุณระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในเรื่องรักโลภโกรธหลงที่ค่อนข้างจะรุนแรงโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยให้ระวังว่าคนที่เราสนใจหรือคนที่เข้ามาพูดคุยเนี่ยเขาเป็นคนโสดจริงหรือเปล่าเราจะมีโอกาสพลาดพลั้งที่จะไปเกี่ยวพันกับในเรื่องของความรักของคน หลายคนพร้อมๆกันได้ ช่วงนี้เนี่ยความรักของคุณเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้ทำประสบการณ์ที่แปลกใหม่ร่วมกัน ในทำนองเดียวกันนะครับ คุณอาจจะได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยน หรือเอาอกเอาใจคนที่คุณรักเนี่ยด้วยความภาคภูมิใจ และด้วยความสามารถพิเศษของคุณเอง ช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสเผยความในใจเกี่ยวกับข้องกับความรักให้กับคู่ของคุณเนี่ยรับทราบมากขึ้น ในช่วงนี้คู่ของคุณเองเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการเอาอกเอาใจของคุณด้วยการกระทำมากขึ้นกว่าที่เป็นมานะครับ ช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองค่อนข้างที่จะทุ่มเทสำหรับความรักค่อนข้างมาก อย่างเอาจริงเอาจังจนบางครั้งบางคราวเนี่ยจะดูเคร่งเครียดมากเกินไปมีความโรแมนติกน้อยลงคู่ของคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้ในช่วงนี้นะครับ แต่สถานการณ์ความสัมพันธ์ช่วงนี้สิ่งที่จะต้องระวังมากที่สุด คือการอย่าเอาเรื่องเก่ามาคุยให้เกิดปัญหา เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยคือการที่จะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดคุยกันทำให้บางครั้งบางคราวเกิดความท้อแท้ แต่ว่าจะมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมใหม่ๆเริ่มต้นด้วยกันมากขึ้นในช่วงนี้ ช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องระวังกันทั้งคู่ก็คือในเรื่องของอารมณ์นะครับรักโลภโกรธหลงค่อนข้างรุนแรงรวมถึงปฏิสัมพันธ์ให้ระวังเรื่องการใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยก็มีความมั่นคงดี ช่วงนี้เนี่ยคู่ของจะต้องระวังเรื่องการน้อยใจนะครับ หรือให้ระวังในเรื่องของการที่จะเอาอกเอาใจยากเกินไปหน่อย แต่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเหนื่อยจากเรื่องการเรียน เหนื่อยจากเรื่องของการงาน จนทำให้บางครั้งบางคราวเหมือนกับว่าการดูแลในเรื่องของความรักเนี่ยยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะ